สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับสุภาษิตพระร่วงในส่วนของเรื่องใดบ้างคะลูก ในส่วนของที่มานะคะ ประวัติผู้แต่ง ลักษณะคำประพันธ์ จุดมุ่งหมายนะคะ คำศัพท์ยากนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ นักเรียนเราจะมาเรียนการวิเคราะห์เนื้อหากันแล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปเลย เนื้อเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ เขาบอกว่า ต่างสมเด็จพระร่วงเจ้า เผ่าแผ่นสุโขทัยมาลักเห็นในอนาคต จึงผายพจนะประภาสเป็นอนุศาสนกถา สอนคณานรชน หมายถึงอะไร ก็คือสมเด็จพระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยนะคะ ได้เล็งเห็นถึงอนาคต จึงมีโอวาทสั่งสอนประชาชนให้เรียนรู้เอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเองนั่นเอง ทั่วธราดลพึงเพียร เรียนอำรงพดุงอาจ อย่าเคลื่อนคลาดคลาถ้อยนะคะ หมายถึงขอให้ผู้คนทั้งแผ่นดินตั้งใจเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและอย่าปฏิบัติตนนอกเหนือจากคำสอนนั่นเอง เมื่อน้อยให้เรียนวิชาให้หาศีลเมื่อใหญ่ก็คือเมื่อเป็นเด็กนะคะ ก็ให้เราทำไมแสวงหาความรู้เอาไว้ เมื่อเติบใหญ่ให้เรารู้จักทำมาหากินนั่นเอง อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่าน อย่าริร่านแก่ความ คืออะไร อย่าคิดอยากได้ทรัพย์สินของคนอื่นนะคะ แล้วก็อย่าหาเรื่องราวให้เป็นคดีความ ประพฤติตามบูรพบอบนะคะ ก็คือทำทุกอย่างตามประเพณีที่ปฏิบัติกันมา เอาแต่ชอบเสียผิด อย่าประกอบกิจเป็นพาล คืออะไร ทำแต่สิ่งที่ดีนะคะ อย่าทำสิ่งที่ไม่ดี อย่าอวดหาญแก่เพื่อน ก็คืออย่าทำตัวอวดเก่งกว่าเพื่อนนะคะ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ หน้าศึกอย่านอนใจ ก็คือเวลาเข้าไปในป่านะคะ อย่าลืมถือมีดพระเข้าไปด้วย แล้วก็เวลามีศึกสงครามก็อย่าประมาททำวางใจนั่นเอง ไปเรือนท่านอย่านั่งนาน การเรือนตนเร่งคิดก็คือไปบ้านคนอื่นนะคะ ก็อย่าไปนั่งคุยนานนะคะ มีงานอะไรในบ้านของเราก็ควรจะรีบทำให้เสร็จนั่นเอง อย่านั่งชิดผู้ใหญ่คืออะไร อย่านั่งติดผู้ใหญ่จนกลายเป็นการตีเสมอนั่นเอง อย่าใฝ่สูงให้พ้นศักดิ์หมายถึง อย่าหวังในสิ่งที่สูงเกินฐานะตนเอง ที่รักอย่าดูถูก ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง หมายถึง อย่าดูหมิ่นคนที่เรารักนะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนให้ยืดยาวนั่นเอง สร้างกุศลอย่ารู้โรย หมายถึงทำสิ่งที่ดีที่ชอบเป็นประจำสม่ำเสมอ อย่าโดยคำคนพรอดเข็นเรือทอดข้างถนน อย่าทำอะไรหรือว่าวางสิ่งของขวางทางเดินผู้อื่น เป็นคนอย่าทำใหญ่ฆ่าคนไพร่อย่าไฟฟุนหมายถึงอะไร คนเรานะคะไม่ควรอวดเก่ง อย่าโกรธข้าทาสคนรับใช้และคนทั่วไปอย่างรุนแรงนะคะ คบขุนนางอย่าโหด โทษตนผิดรำพึง อย่าคะนึงถึงโทษท่าน หมายถึงอะไร หมายถึงคบข้าราชการบรรดาศักดิ์เมื่อไปหานะคะ ก็ควรมีของไปฝากบ้างนะคะ คิดถึงความผิดของตัวเองเสมอนะคะ อย่าใส่ใจความผิดของคนอื่น หว่านพืชจักเอาผล เลี้ยงคนจักกินแรง หมายถึงปลูกพืชเอาไว้กินผล เลี้ยงคนเอาไว้ใช้งานนั่นเอง อย่าขัดแข้งผู้ใหญ่ อย่าใฝ่ตนให้เกิน หมายถึงอะไร อย่าทำการต่อต้านผู้มีอำนาจเหนือกว่านะคะ และอย่าหวังในสิ่งที่เกินความสามารถตนเอง เดินทางอย่าเดินเปลี่ยว น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ที่ซุ่มเสือจงประหยัด จงเร่งระมัดฟืนไฟนะคะ หมายถึง อย่าเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียว อย่าขัดขวางผู้มีอำนาจ ถ้าเข้าไปในป่ามีสัตว์ร้ายต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ และจงระมัดระวังอันตรายจากไฟด้วย ตนเป็นไทยอย่าคบทาส อย่าประมาทท่านผู้ดี หมายถึง เมื่อตนมีอิสระก็อย่าคบคนที่มีนายบังคับ เพราะอาจจะเป็นผลร้ายแก่ตนได้ อย่าดูหมิ่นคนที่เกิดในตระกูลที่ดี มีศีลอย่าอวดมั่ง ผู้เฒ่าสั่งจงจำความ ก็คืออย่าไปอวดรวย เมื่อคนแก่นะคะ เขาสั่งสอนเราก็ควรจดจำเอาไว้นะคะ ที่ขวากหนามอย่าเสียเกือก ทำรั้วเรือกไว้กับตน คนรักอย่าวางใจ คืออะไร คือถ้าเราเดินทางไปในที่ที่มีหนามนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่รองเท้าไปด้วย แล้วก็อย่าไว้ใจคนรักมากเกินไปนะคะ อาจจะทำผลร้ายมา ให้กับเราก็ได้ ที่มีภัยพึงหลีกปลีกตนไปโดยด่วน หมายถึงที่ใดนะคะ ที่มีอันตรายนะคะ เราก็ไม่ควรไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เราควรไปที่อื่นแบบด่วนๆเลย ได้ส่วนอย่ามากๆก็คืออย่าละโมบโลภมากนั่นเอง ให้เรารู้จักพอนะคะ อย่ามีปากว่าคนรักตนกว่ารักทรัพย์นะคะ คืออะไร อย่าพูดจาถากถางคนอื่น รักในศักดิ์ศรีของตัวเองเอาไว้ค่ะ อย่าได้รับของเข็น เห็นงามตาอย่าปอง ก็คือไม่ควรรับของที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ ของฝากท่านอย่ารับก็คือไม่ควรรับของที่มีผู้นำมาฝากให้กับเจ้านายนั่นเอง ที่ทับจงมีไฟ ที่ไปจงมีเพื่อน ทางแถวเถื่อนใครคลา ก็คือควรดูแลให้มีฟืนไฟพอที่ใช้ในบ้านอย่างเสมอนะคะ เดินทางไปไหนก็ควรมีเพื่อนไปด้วย ครูบาสอนอย่าโกรธ ก็คืออย่าโกรธเคืองครูนะคะ เมื่อครูเขาสอนหรือว่าตำหนิเรา โทษตนผิดพึงรู้หมายถึง เมื่อทำความผิดควรที่จะยอมรับความผิดของตน สู้เสียสินอย่าเสียศักดิ์ ก็คือยอมเสียทรัพย์สินเงินทองดีกว่าเสียศักดิ์ศรีนั่นเอง ภักดีอย่าด่วนเครียด ก็คืออย่ารีบร้อนโกรธคนที่จงรักภักดีต่อเรา อย่าเบียดเสียดแก่มิตร หมายถึงอย่ารบกวนหรือก่อความเดือดร้อนแก่เพื่อน ที่ผิดช่วยเตือนตอบที่ชอบช่วยยกยอ ก็คือเมื่อเพื่อนเราทำผิดนะคะ เราก็ควรที่จะตักเตือนนั่นเอง แต่เมื่อเพื่อนเราทำดีนะคะ เราก็ควรจะชื่นชมนะคะ อย่าขอของรักมิตร ชอบชิดมักจางจาก ก็คืออย่าไปขออะไรจากเพื่อน อย่าไปขอของที่เพื่อนเรารักนะคะ เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดนะคะ พบศัตรูปากปราศัย ความในอย่าไขเขา ก็คือพบเจอกับคนที่ไม่ถูกใจกัน ก็ควรทำใจดีกับเขาเข้าไว้นะคะ อย่าบอกความลับตนเองให้กับผู้อื่นรู้ อย่ามัวเมาเนืองนิด คิดตรองตรึกทุกเมื่อนะคะ ก็คืออย่าลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุข จงมีสติไตร่ตรองทุกเวลา พึงผันเผื่อต่อญาติรู้ที่ขลาดที่หาญก็คือเราควรที่จะเอื้อเฟื้อต่อญาตินะคะ เมื่อมีความตกทุกข์ได้ยาก แล้วก็ควรที่จะรู้เวลารู้กาลเทศะ คบพาลอย่าพาลผิด อย่าผูกมิตรไมตรี ก็คืออย่าหาเรื่องเอาความผิดกับคนชั่วนะคะ ไม่ควรคบหาสมาคมกับคนชั่วนั่นเอง เมื่อพาทีพึงตอบก็คือเมื่อมีใครพูดด้วยนะคะ เราก็ควรที่จะตอบเขาด้วยดีนะคะ จงนบนอบผู้ใหญ่ช้างไล่แล่นเลี่ยงหลบ ก็คือควรรู้จักนอบน้อมกับผู้ใหญ่ เมื่อถูกผู้มีอำนาจทำร้ายก็ควรหลบให้พ้นเลยนะคะ สุวานขบอย่าขบตอบคืออะไร คืออย่าถือสาหาความกับคนที่ต่ำทรามนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือหมากัดอย่ากัดตอบนั่นเอง อย่ากอบจิตริษยานะคะ ก็คืออย่ามีจิตใจที่อิจฉาริษยาผู้อื่น เจรจาตามคดีนะคะ ก็คือพูดตามข้อเท็จจริงนั่นเอง อย่าปลุกผีกลางคลอง อย่าปองเรียนอาถรรพ์ พลันชิบหายวายม้วนนะคะ ก็คืออะไร วายม้วยนะคะ ก็คืออย่าทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ อย่าสนใจเรื่องไสยศาสตร์นั่นเอง อย่าโยนเยี่ยงถ้วยแตกมิติด จงโยนเยี่ยงสำริดแตกมิเสีย ลูกเมียอย่าวางใจ ก็คืออย่าทะเลาะกับผู้อื่นถึงขั้นที่รุนแรงควรผูกมิตรเอาไว้จะดีกว่านะคะ ดูอย่างกระเบื้องนะคะ เมื่อแตกทำไมไม่สามารถต่อได้เหมือนเดิมถูกไหม แต่ถ้าเป็นพวกสำริดนะคะ แตกแล้วเราก็สามารถเอามาเชื่อมนะคะ หลอมรวมกันได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แม้แต่ลูกเมียนะคะ ก็อย่าเชื่อใจจนเกินไป เพราะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่เราก็ได้ ภายในอย่านำออก ภายนอกอย่านำเข้า คืออย่านำเรื่องภายในครอบครัวนะคะ ไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วก็อย่านำเรื่องทุกข์ร้อนภายนอกมาสู่ครอบครัวด้วย อาสาเจ้าจนตัวตาย อาสานายจงพอแรงนะคะ ก็คือเมื่ออาสาพระมหากษัตริย์ค่ะ ก็ควรทำแบบยอมถวายชีวิตให้เลย ถ้าอาสาทำงานใดก็ควรที่จะทำต่อผู้ที่เป็นนายอย่างเต็มความสามารถนั่นเอง ของแพงอย่ามักกินคืออะไร อย่าจับจ่ายซื้อของราคาแพงหรือกินของราคาแพงนะคะ สอนให้เรารู้จักประหยัดนั่นเอง อย่ายินคำคนโลภก็คืออย่าเชื่อฟังคำคนที่ทำไมไม่รู้จักพอนั่นเอง โอบอ้อมเอาใจคนอื่นก็คือรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบเนื้อหาในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะมาต่อในส่วนของเนื้อเรื่องกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ